สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong นะครับ ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปไปมาๆนะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายประเภท อาจจะเป็นทำงานพรีเมียม gaming บางเบา creator commercial ในช่วงราคาที่หลากหลาย แน่นอนตัวแบรนด์เองก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในวิดีโอวันนี้จะเป็น HP Pavilion Aero 13 ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ในปีนี้นะครับ ที่น่าซื้อมากๆเลย โดดเด่นจากการที่มันบางเฉียบ แล้วก็เบามากนะครับ น้ำหนักไม่ถึง 1 กิโลกรัม อยู่ที่ราวๆ 970 กรัม สเปคเองก็ถือว่าแรงลื่น ร้อนน้อย แบตนาน เป็น Ryzen 5 7535U นะครับ หน้าจอ 13.3 นิ้ว ขนาดกำลังพอดีพอดี เน้นการพกพาเป็นหลัก ความละเอียดเป็น Full HD Plus ค่าขอบเขตสี sRGB 100% กับราคา 29,990 บาท ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กขอเบา ขอบาง ขอแบตนาน 10 ชั่วโมงบวกนะครับ ขอแรงประมาณนึงนะครับ จอสวยด้วย แล้วก็ดีไซน์พรีเมียม ประกันเป็น 3 ปี on-site 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุ และ bundle ในส่วนของตัว Microsoft Office Home and Student มาด้วย Word Excel PowerPoint พร้อมเลยในการใช้งานนะครับ น่าซื้อมากสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเน้นพกพาเป็นหลักในราคาต่ำกว่า 30,000 บาทนะ แล้วก็เก่งรอบด้านนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวสเปคเต็มๆกันก่อนดีกว่านะครับ แน่นอนตัว CPU บอกไปแล้วว่าเป็น Ryzen 5 7535U ก็ถือว่าไม่ใช่อาจจะยังไม่ใช่ตัว Zen 4นะครับ ไม่ใช่4นาโนเมตร แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น Zen 3 พัด6นาโนเมตร ก็โอเคเนาะ6 core 12 thread เอาว่าใช้งานพื้นฐานทั่วไปเล่นเกมออนไลน์อ่ะเพียงพอแน่นอนนะครับ การ์ดจอแยกไม่มี การ์ดจอแยกไม่มี <laughs> การ์ดจอ on chip นะครับ Radeon 660M ก็เป็น RDNA 3 ก็โอเคนะ กับการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็พวกงานสามมิติออนไลน์ก็ถือว่าดีเลยแหละ RAM 16 GB LP DDR5 6,400 MHz ก็เหลือจะเฟือแหละในการใช้งานพื้นฐานทั่วไปความบันเทิงนะ จริงๆ หน้าจอ 13.3 นิ้ว ratio เป็น 16:10 ความละเอียดเป็น Full HD Plus 1920 คูณ 1200 พิกเซล Panel IPS เกรดสูงนะครับ หน้าจอแบบผิวด้านด้วยถือว่าเหมาะแหละสำหรับการทำงานทั่วไป Storage ก็เป็น SSD M.2 Gen 4 512 GB อันนี้ก็ถือว่าดีแน่นอนนะครับ Windows 11 Home แล้วก็ตัว Microsoft Office ต้องบอกว่าเป็น 2021 นะครับ ในส่วนนี้ผมไม่ได้กดอัปเดตบ้างเมื่อกี้อ่ะมาแล้วนะครับ 2021 นะ ประกัน 3 ปี on-site 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุ ผมว่าด้วยสเปคต่อราคาที่เราจ่ายไปเนี่ย ใช่เลยนะ ปีหนึ่งตัวเลือกเลยในการที่จะซื้อโน้ตบุ๊ก 13.3 นิ้ว รุ่นใหม่ น้ำหนักต่ำกว่า 1 กิโลกรัม แบตนาน แล้วก็ฟีเจอร์พื้นฐานอื่นๆเนี่ย ถือว่าครบถ้วนเลย อ่ะ คราวนี้ผมพามาดูที่ไหนดีเอ่ย ที่หน้าเว็บไซต์ของ HP ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์หลักตรงนี้นะครับก็จะพูดถึงว่า HP Pavilion Aero เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ มันเป็นแล็ปท็อปขนาด 13.3 นิ้ว บางเบาจอกว้างเต็มตา เพราะว่าขอบหน้าจอเนี่ยบางเฉียบมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ 16:10 น้ำหนักน้อยกว่า 2.2 ปอนด์หรือว่า 1 กิโลกรัมนั่นแหละนะครับ มีเรื่องของลดแสงกระพริบ flicker free นะครับ เรื่องของการที่ลดแสงสีฟ้าก็ด้วย ลำโพงระบบเสียงก็เป็น B&O ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาที่เสียงดีอีกรุ่นหนึ่งละกัน ตัวเครื่องเองนะครับ ก็เรียกว่าผ่านการผลิตที่ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะว่าทำมาจากวัสดุรีไซเคิลขยะพลาสติกเป็นต้น เรื่องของ sustainable เนี่ยสำคัญเลยนะครับ กับบริษัททั้งหมดในยุคนี้ มันไม่ใช่แบบสักแต่ว่าจะสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่แคร์สิ่งแวดล้อมอันนี้ผมว่ามันหมดยุคนั้นไปแล้ว ความเร็วอันนี้อาจจะยังไม่อัปเดตเป็น Ryzen 7000 แล้วนะครับ เพราะว่าจะว่าไปพูดกันตามตรงนะครับ หน้าตาของสเปค Ryzen 5000 รุ่นที่แล้วกับ 7,000 มันก็คือกัน แล้วก็นี่คือหน้าเว็บไซต์ของทาง HP เขาที่เราสามารถสั่งซื้อเลยก็ได้นะครับ พามาดูที่ตัวเครื่องก่อนแล้วกัน ตัวเครื่องเองเนี่ยจะชื่อสีสันว่า Natural Silver ก็ถือว่าเป็นสีคู่บุญนะครับของทาง HP เขา สีเงินด้านๆ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้น ฝาหลังด้านใน palm rest ด้านล่างนะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่โตเลยทีเดียว ปุ่มก็เป็นแบบ Chiclet Island แยกปุ่มอิสระชัดเจน มีไฟคีย์บอร์ด ที่เป็นสีขาวที่สวยงาม มี Distance Key ในการกดที่ดีประมาณหนึ่งนะครับ มี Fingerprint ที่บริเวณ palm rest ตรงใต้คีย์บอร์ดนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Micro SD card USB Type A แบบพับนะครับ ทั้งด้านซ้ายและขวาของตัวเครื่อง ช่องต่ออะแดปเตอร์ก็ยังเป็นหัวกลมปกติอยู่ ส่วน Type C ที่มีมาให้จะเป็นแบบ Full Function ก็คือรองรับการต่อจอแยกได้ โอนถ่ายข้อมูลได้ แล้วก็ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องก็ทำได้ และก็มีส่งตัว HDMI ตัวเต็มปกติ และก็ช่องต่อใหม่นะครับ แค่นี้เลยครบถ้วน ฝาหลังมีเพียงโลโก้ HP เป็นวงกลมอยู่ 1 จุดมันวาวเท่านั้นนะ ตัวนี้เป็น Pavilion ไง ถ้าเป็น Envy มันก็จะเป็นอีกโลโก้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้าใจกันได้ เว็บแคมเป็นความละเอียด 5 ล้านพิกเซล เอ้ย ขออภัย เป็น Full HD 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตามมาตรฐานของยุคนี้แล้วไมโครโฟนก็เป็นแบบคู่นะครับ มี AI พอจะสื่อรบกวนเป็นต้น โอเค คราวนี้มาดูที่ตัวสเปคอื่นๆ แบบละเอียดดีกว่านะครับ เผื่อว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจริงๆผมก็น่าจะพูดครบถ้วนแล้วมั้งนะ แต่ขอดูก่อนนะครับ พวก คือต้องบอกแบบนี้ก่อน ผมหาข้อมูลและตัว Ryzen 7 7735U ไม่มีสเปคนี้นะครับ ในไทยตอนนี้มีแต่ Ryzen 5 7535U ราคา 29,990 บาท ถือว่าใครถามถึงตัว Ryzen 7 ไง ไม่มีนะครับ RAM 16 SSD 512 หน้าจอความละเอียด 400 nit นะครับ Anti Glare ก็คือเป็นจอด้านแน่นอน Anti Glare นะครับพอร์ต USB Type C Full Function เว็บแคมเดี๋ยวกันนะ เว็บแคมอันนี้บอก 720p ผมขออนุญาตเช็คก่อน หรือว่าถ้าผมพลาดไปขออภัย โอเค ผมจำผิดนะครับ ขออภัยด้วย เว็บแคมเนี่ยจะเป็น 720p ก็คือเป็น HD แหละ อันนี้ก็นิดนึงนะครับ ถ้าได้เป็น Full HD ก็น่าจะดีกว่าเนาะ แต่ก็ใช้งานได้แหละนะ ลำโพงก็เป็นแบบ Dual Speaker Wi-Fi 6E นะครับ ของ MediaTek Bluetooth 5.3 อะแดปเตอร์ 45 วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่ 43 วัตต์ ชั่วโมงนะครับ เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานตามที่เขาได้เคลมเอาไว้นะครับ 12 ชั่วโมงกับอีก 45 นาที ก็นานอยู่นะครับ นานอยู่ใช้ได้เลย ส่วนนี้จะเป็นหน้า เรียกว่า หน้าตามหน้าร้านของทาง Banana แล้วก็ทาง Advice ผมพยายาม reference ในหลายร้านนะครับ บางร้านเองก็จะมีส่วนลดไง จาก 299 เหลือ 289 เป็นต้น อื่นๆนะครับ มีอีกไหมเอ่ย ข้อมูลก็น่าจะ reference กันได้แหละแต่ว่าอันนี้นิดนึงเนาะ ความบาง 16.9 มิลลิเมตรหรือว่า 1.9 1.69 เซนติเมตร แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะคลาดเคลื่อนนะ ว่าน้ำหนักมันต้องน้อยกว่า 1 กิโลกรัมแน่ๆ ไม่ใช่ 1.4 กิโลกรัม อันนี้อาจจะเป็นการกรอกข้อมูลผิดนะครับ แต่ก็เหมือนจะผิดทั้งคู่เลยปะ ดูก่อน 1.6 เมื่อนำ HP Pavilion Aero 13 ไปชั่งที่ Advice จะหนัก 1.6 ชั่งที่ Banana หนัก 1.4 นะครับ แต่ในความเป็นจริงมันคือ 970 กรัม หรือว่าไม่ถึง 1 กิโลกรัมนั่นแหละ อันนี้แซวนะ ไม่ต้องจริงจังนะครับผม แบบผมไม่ได้ไปว่าอะไรเขาขนาดนั้นนะ แค่แซวเฉยๆ ตัวเครื่องจริงเหรอ อันนี้ตัวเครื่องจริง อันนี้ของทางร้าน Advice เขาจะถ่ายเครื่องจริงเอาไว้นะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากเครื่อง อ้าวทำไมกดรูปนี้มันไม่อ๋อโอเค ก็ไม่ได้ต่างจาก เครื่อง render ในเว็บนะ อ๋อแน่นอนตัวเครื่องจริงก็จะมีสติกเกอร์อยู่นะครับ มี Windows มี Office แท้มาให้ บอกไว้เลยว่าอย่าลืม pre-install ด้วยนะครับ อย่าลืม activate แค่กรอกรหัส ตัว Outlook เข้าไปเท่านั้นเอง ส่วนตัวสติกเกอร์ Ryzen นะครับ ก็จะเป็น Ryzen แบบ Ryzen 7035 Series ไม่ใช่พวกเหมือนกับ Zen 4 จะเป็นแดงออกส้ม อันนี้ผมจำได้แล้วนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ AMD Radeon การ์ดจอ on chip ด้วย เดี๋ยวไม่รู้นะครับ มีโลโก้ Pavilion อยู่นะครับ แค่นี้แหละนะครับ จริงๆก็ ดีไซน์มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างใด มันเน้น เรียบง่ายเลยดีกว่า แค่นี้เลย อ๋อ นี่ก็เครื่องถ่ายจริงเนาะ มุมนี้เครื่องถ่ายจริงนะครับ ถ้าเห็นสติกเกอร์เนี่ยแสดงว่าเครื่องถ่ายจริง โอเค คราวนี้พามาดูวิดีโอแบบ เก๋ๆของทาง HP เขาหน่อยดีกว่านะครับ เรียกว่าเราเอาภาพ ต่างๆเนี่ยมาทำแอนิเมชันแหละ นะครับ จริงๆเหมือนจะมีหลายสีด้วยในที่เมืองนอกนะ แต่เมืองไทยก็มีสีเดียวนะก็คือสีเงินแล้วกัน เป็นพวกว่าหน้าจอความสว่าง เมืองนอกอาจจะมีสี warm glow กับ สี rose gold ด้วยนะครับ แค่นี้เลย หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น HP India นะ โอเค น่าจะครบถ้วน สำหรับ HP Pavilion Aero 13 สำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กสเปคแรง บางเบา จอ 13.3 นิ้ว HP รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี ราคาต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับ ถือว่าน่าซื้อเลย จะว่าไปแล้วผมเองก็กำลังทำรีวิวตัวนี้อยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ HP นะครับ จะเป็น จริงๆก็อยากรีวิว HP แหละ แต่เขายังไม่ส่งมาให้นะครับ อันนี้เป็น ZenBook แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสเปคที่เหนือกว่า เพราะว่ามันเป็น Ryzen ที่เป็น 7040U มันจะเป็น Zen 4 มันจะการ์ดจอชิปก็จะแรงกว่า นะ ราคา 36,900 บาท ตัวนี้ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันอีกทีด้วยนะครับสำหรับคนต้องการโน้ตบุ๊ก 13.3 นิ้ว น้ำหนัก 1 กิโลกรัม ไม่เกินแล้วกัน แล้วก็มีความแรงแบตเตอรี่ยาวนาน Ryzen 7000 ซีรีส์นะครับ โอเคสำหรับในวิดีโอวันนี้AdminPong ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ มีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันที่ได้ใต้คลิป จะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ก็ได้ นะครับ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรีวิวตัวปกติตัดต่อมา หรือว่าพวกวิดีโอ buyer guide อื่นๆนะครับ แล้วก็พวกโพสต์ต่างๆด้วย แต่บางทีครับเป็นเรื่องของการโพสต์ บทความหรือว่าภาพนิ่งเนี่ย ผมจะไปอยู่ที่ Facebook Fanpage มากกว่า แต่ว่า YouTube เนี่ยจะเน้นเรื่องของวิดีโอเป็นหลักนะครับ โอเคสำหรับ วิดีโอวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไป ช่วงเวลา 3 ทุ่มเหมือนเดิมกับรายการ Notebook ทุกวันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ